อีหนู
น้ำน้ำน้ำแม่ลงมาตั้งเยอะ
อ๋อ
เออมันให้กินแล้วนะ เออนั่นแหละกินน้ำ
แม่จะเอาน้ำเปล่าแม่จะกินน้ำเปล่าลูก
ก็ลูกหยิบให้แล้วเนี่ย
จะไปเอาน้ำเปล่าเอาไม่เอาอ๋อไม่เอาเหรอไม่เอา
น้ำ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 เปล่าน้ำเปล่าน้ำเปล่าจะไปจ้ะไม่น้ำเปล่าจ้ะ กินแดงก็ไม่กินมึงในเรื่องเยอะเว้ย
ในเรื่องมากซะด้วย
มันคงรำคาญมึงอะนะ ปิ่นทอง
ลูกไม่มีพ่อนะลูกเอางี้นะลูก แม่เสียงพ่อคอแห้งหมดแล้วหนูไปเอาน้ำมาให้แม่หน่อยได้ไหมลูก
เอ้า
ได้ไหมครับได้ไหม ไม่ได้ ยักหน้าไปก่อนยักหน้าไปก่อนเอาใหม่นะหนูไปเอาน้ำให้แม่หน่อยได้ไหมลูก
ก็มันไม่ไปอ่ะ
เอา จะไปไม่ไปเนี่ย หนูลูกแม่นะเนี่ยหนูต้องดูแลแม่สิหนูจะไปไม่ไป แหมขี้เกียจเหมือนพ่อมึงเลย ไม่ไปใช่ไหม
ไม่เชื่อ
ได้
เสียพ่อ
ไม่ไปใช่ไหม
เฮ้ย ปิ่นทอง
มันใช่เด็กอะ
ไม่ไป
ปิ่นทอง
ไม่ไปไม่เลี้ยงแล้ว
ปิ่นทอง
เดี๋ยวแม่ชูดดอกเลย
เอา แม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋าไปแล้วจ้ะแม่จ๋าแม่จ๋าไปแล้วจ้ะ แม่จ๋าแม่แม่จ๋าจะกินอะไรจ๊ะ
เอาน้ำมาให้แม่หน่อยนะลูกนะอีหนู
น้ำน้ำน้ำแม่ลงมาตั้งเยอะ
อ๋อ เออมันให้กินแล้วนะ เออนั่นแหละกินน้ำ
แม่จะเอาน้ำเปล่าแม่จะกินน้ำเปล่าลูก
ก็ลูกหยิบให้แล้วเนี่ย
จะไปเอาน้ำเปล่าเอาไม่เอาอ๋อไม่เอาเหรอไม่เอา
น้ำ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 เปล่าน้ำเปล่าน้ำเปล่าจะไปจ้ะไม่น้ำเปล่าจ้ะ กินแดงก็ไม่กินมึงในเรื่องเยอะเว้ย
ในเรื่องมากซะด้วย
มันคงรำคาญมึงอะนะ ปิ่นทองลงไปทำไมแล้วไม่ใช่ลูกเรา
มันมันมันจะทำร้ายเด็กนะสิพ่อ
ฮะ
มัน หยิบน้ำให้ก็ไม่เอาเออมา
ไหนนะลูกน้ำเปล่า
มามาแล้วจะหม่อมแม่มาแล้วมา
ดีมากลูกแม่
เฮ้ย ใครลูกมึงมาเล่นหัวเนี่ย
อ้าวไม่รู้อ่ะใครดูดนมแก้วแก้วถือว่าเป็นลูกหมดแหละ
เฮ้ย
โอ้ยพูดจับเก็บ
อ่ะแต่แม่กินน้ำกันลูกนะอีหนูอ่ะอีลูกแม่น่ารักที่สุดเลยลูก
เสด็จพ่อ ดูสิ
เออ เมืองนี้มีเสือด้วยเหรอ
ก็อากาศมันร้อนอ่ะทำไม กินไม่ได้หรือไง
เลอขนาดนี้อ้วกดีกว่า
โอ้ย ใช่เด็กมันบ้าหรือเปล่าเสด็จพ่อ
เออ
โอ้โห โอ้
กูเก่งไหมกูทำเลยเองได้อ่ะ เป็นพระเอกผู้มีมากความสามารถ
เก่งจังเลย ปีกล้าขาแข็งเดี๋ยวนี้คิดทำเลอเป็นของตัวเองแล้วเหรอ
ทำ กูไม่เผลอเลยไง เอาเท่าไหร่
อะไร
หืม จะเอาเท่าไหร่
อะไร สามพันห้า
หืม
สามพันห้า
สามพันห้าใช่ไหม
อืม
พร้อมเพย์มีไหม พร้อมเพย์มีไหม
มาช่วยกู
ไม่เป็นไร
ฮะ
จะให้อะไรตอบแทนก็ตอบแทนมา สรุปจะเอาไม่เอา ฮะ
ไปดู TikTok มากเลย
ไม่เป็นไร จะให้อะไรก็ตอบแทนแล้วก็ตอบแทนมา จะสิ้นเดือนไปแล้วไม่มีเงินใช้ได้ข่าวมานะ
เหรอ
จะเอาไม่เอาสรุปจะเอาไม่เอา
แล้วแต่
โอเค
เออ
สรุปฟรีใช่ไหม
มึงเล่นเรื่องเหี้ย มึงก็รู้
มึงจะรู้อะไรบ้างอะ
ทำไมล่ะ
หาวันๆนี่ ส่องแต่พระจะล่อพระมั้งดูนั่นแหละ
ไม่ได้ส่องพระเลยเนี่ยกูส่องแต่กระจก จะดูว่ามันจะเข้าที่เมื่อไหร่ กูยิ้มกับใครไม่ได้
ดีแล้วดีแล้ว
หน้าฉันกำลังโกรธเธออยู่นะ
ไอ้นี่หน้ามึงเดาอารมณ์ไม่ถูกอุ้ยไอ้หนู